ทุเรียนนี่ก็มีอยู่3-4ต้นนี่ทดลองเบิ่ง
โอ
เพราะว่ามื้อก่อน
้ทดลองเบิ่ง
เคยปลูกแล้ว
ครับบ่รอด
ปลูกไว้กลางแดดใส่ผ้าสแลมเป็นร่ม
ครับ
ก็บ่รอด บัดนี้ก็เลยว่า
อันนี้ปลูกได้จักเดือนแล้วครับพ่อนี่
อันนี้สิครบปีแล้วนี่
สิครบปีแล้ว
มี หนึ่งต้นมันเนี่ยสายนี่อยู่ฮอดเดือนมีนานี่ละ ถึงปี
เอาจังซี่มันคือรอดพอ
เพราะว่าอาศัยต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ต้นกล้วยต้นฝรั่ง
เป็นร่มเงาเพราะมันเนี่ยเห็นไหมมันจะโดนแดดบ่หลาย
ครับ
พอฝรั่งช่วงต้นน้อยๆมันสิบ่มักแดด
อ๋อก็คือปลูกฝรั่งปลูกกล้วยให้เขาคุ้มแสงบ่
เนี่ย แม่น
เขาบ่แย่งอาหารกันแม่นบ่พอ
พวกนี้ บ่แย่งคือพืชแต่ละชนิดนี่ ก็ได้ยินตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า
ครับ
เนาะ เราก็บ่ทันรู้หรอกแต่ว่าเพิ่นเว้ามาว่าจังซั่นพืชแต่ละชนิดมันจะกินอาหารบ่คือกัน
ครับ
มันสิบ่ได้แย่งกันบ่ต้องไปคิดว่ามันสิแย่งกัน
โอ้
คืออันนี้ก็ได้ยินมาจากปรมาจารย์ของคุณพ่อคำเดือง
ครับผมอู้นี่
พ่อคำเดืองอยู่แถวทางบุรีรัมย์อ่ะ
ครับ
เพิ่นว่าบอกว่าปลูกเอาลงไปเลย
ครับ
สิปลูกหยังกระทางมัน พืชแต่ละอย่างกินอาหารแตกต่างกันมันสิกินบ่คือกัน
มีสี่เนาะ
ก็เลยนั่นแหละก็คือเพราะว่าเพิ่นเป็นถึงปราชญ์ชาวบ้านเลยแหละพอคำเดืองนี่แหละมัน
ครับผม อันนี้จะปีกว่านี่
ก็ซ้ำๆกันปลูก
ปลูกระยะซ้ำกัน
แถวนี้ปลูกพร้อมกัน หลังจาก
เอาต้นนั้นมันขึ้นน้อยกับต้นนี้หรือว่าเอาต้นใหญ่ต้นน้อยมาปลูกครับ
มัน บ่ต้นซ้ำกัน
ต้นซ้ำกัน
มันก็อาจจะอยู่กับการหากินอาหารคือกันกับคนเฮา ว่าผู้กินเก่งบ่กินบ่เก่งจังซี่มันก็เลยใหญ่แตกต่างกันต้องเรียนรู้ไปกับมันอีก
ครับ ครับผม
นี่คือเรียนรู้อันแรกก็คือว่ามันอยู่กับ
โอ้นี่
ลมหมู่นี่ได้
ครับผม
มันยังใหญ่ยังโตได้
โอ้มีกำลังแตก กำลังงามเลยเนาะพอเนาะทุเรียนเนาะ ผมถามเนี่ยพอฉีดอีหยังมันถึงว่าแตกยอดในงามขนาดนี้พอครับ
ก็มี น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
แม่น
ที่ว่าใส่ไข่ใส่กะปินี่บ่
ใส่ไข่ใส่กะปิใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส
แค่นั้นเอามาฉีดนี่
แม่น ฉีด3 มื้อ4มื้อฉีดแต่หนึ่ง
อู้ สีมือฉีดทีหนึ่ง
ซึ่งว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยเรายังบ่ทันได้ใส่ใส่ก็ใส่เป็นปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้
อันนี้นะพอ
แม่น
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีที่ว่าเป็นถุง เลยบ่
ยังเพราะว่า
โอ้แตกยอดงามดีครับพี่น้องครับ
เบิ่งจาก YouTube บางเจ้าเขาก็ว่าห้ามใส่เคมี
ครับ
บางเจ้าก็ว่าใส่ได้บัดนี้เขาก็
มันอยู่กับดินน้ำพอเนาะ
คือว่า ก็บ่กล้าใส่
ครับ
ก็เลยเอาแต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังลงใส่เบิ่ง
โอ้แตกยอดงามดีครับนี่ซื้อมาต้นละจักบาทครับนี่
โอ้อันนี้มันซื้อมาบ่แพงหรอก
จาก
เพอซื้อมาต่อไก่อยู่
อ๋อ
ไปแล่นรถ
ความสูงของมันความสูงของที่แรกๆอ่ะ
ความสูงแรกๆเนี่ยอยู่ประมาณ ประมาณ50-60 เซน
50-60 เซน ถ้า
ครับ
โอ้ก็อยู่
เขาเสียบยอดมานี่อยู่ประมาณนี้นี่
ครับ
เพิ่งจะได้ประมาณนี้
โอ้แตกยอดดีเลยครับนี่
เที่ยวมา
โอ้มีแต่ความรู้แล้วครับนี่
เพราะว่าแล่นรถ ลงไปทางภาคใต้
ครับ
หม่องมันขายส่งก็ซื้อขึ้นมาต้นละ50
อ๋อ
บาท
ตัวละ50 บาท
แต่ว่าเห็นจังซี่ก็บ่มันธรรมดาเด้นี่
ครับ
คือตายมาแล้วแปรลอยแล้ว
<laughs>